รถดำฝักบัวเล่นทรายนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นงานเล่นทรายนะคะ ตัวนี้ราคามันเท่าไหร่คะ บอกน้องๆเราบอกราคาก่อน
ราคานะครับราคารถดำบัวเล่นทรายนะครับ ผมราคาปกติอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับแต่
วันนี้ลดให้น้องๆด้วย
วันนี้นะครับเราลดให้เหลือร้อยยี่สิบบาทครับ สามารถจะส่งถึงหน้าบ้านได้ด้วยนะครับ
แล้วก็เก็บเงินไปลายทางได้ด้วย
ใช่
เราจะส่งแบบไหนให้น้องแพ็กเกจใหม่อะค่ะ
นี่นะครับ
เป็นแบบ
เป็นห่อตะข่ายมาอย่างดีเลยนะครับ
ตะข่าย
โอ้ชิ้นนี้เลยใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะแพ็คห่อของส่งให้น้องๆด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ในอุปกรณ์แกะออกมาแล้วมีอะไรบ้างคะ
มี
ต้นคูณคะแมลงวันบินเข้าไปสิบตัวแล้วลูก <laughs> เอาตัวนี้นะคะ มีอะไรบ้างคะ
มีปลาดาวครับ
แล้วก็มีอะไรคะ
อันนี้น่าจะเป็น ช้อนช้อนปลา
ช้อนใช่ไหมคะ
ช้อนหอยช้อนปลาได้หมดครับ
อ๋อช้อนหอยช้อนปลาได้ยินเป็นช้อนปลาร้าช้อนหอยช้อนปลาใช่ไหมคะ แล้วก็มีรถดำรถดำนี่เทดำได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ครับ
นี่ครับ แบบนี้เลยครับ
อ๋อ รถดำเทดำได้แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้มีบัวรดน้ำให้ด้วย น่าเล่นเนาะ
ใช่ครับ
เหมาะกับน้องกี่ขวบคะ
ครับ
สามถึงสี่ขวบแล้วก็หรือหรือก็สองถึงสามขวบได้ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าคราวนี้
สองถึงสามขวบได้
เหมาะกับน้อง
เหมาะกับน้องทุกวัยเลยครับ
ใช่เหมาะทุกวัย
อ๋อเหมาะกับน้องทุกวัยเลยใช่ไหมคะ เล่นขนดินก็ได้ขนทรายก็ได้นะคะ
ใช่
ตักใส่
ตัว
ครับ
รถอ่า
อ่าตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยน้องร้อยหกสิบเก้าบาทลดให้เหลือร้อยยี่สิบบาท เก็บเงินปลายทางด้วย
ครับ
น้องๆ ถ้าชอบแล้วสามารถซื้อหลาย ๆ ชิ้นได้เลยใช่ไหมคะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียค่าส่งเยอะเนาะ
ใช่ครับ ครับ
จะได้ใส่กล่องแล้วส่งถึงบ้านน้องๆทีเดียวเลย สนใจก็สั่งได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ค่ะเรามีสินค้าตัวอื่นมานำเสนอน้องๆอีก
การทางด้านการบวกเลขลบเลขของเด็กๆได้ด้วยครับ
โอ้ตัวนี้สุดยอดเลยอ่ะ
วิธีการเล่นของมันนะครับบอกว่าง่ายมากๆเลยครับผม
เล่นยังไงเล่นยังไง เดี๋ยวก่อนที่จะไปเล่นมาบอกราคาน้องๆก่อน
บอกราคา
แล้วจะส่งกล่องใหม่แบบไหนให้น้องๆดูคะ
จะบอกราคาให้อืม
กล่องใหม่เป็นแบบไหนคะ
ของมันจะเป็น
กล่องใหม่นะครับ
ไหนมาดูให้น้องดูก่อนว่ากล่องแบบไหนคะ
แบบ แบบไหนอ่ะ
อ๋อกล่องมันสวยแบบนี้เองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กล่องเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วราคาเป็นไงคะ
ราคานะครับ ราคาปกติอยู่ที่สาม
มันบังราคา
ราคาปกติของตาช่างอันนี้ครับ ราคาปกติอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้โหสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลยเหรอคะ
ใช่ครับแต่ว่าราคาแต่ว่าราคาตอนนี้ครับมันลดให้เหลือสามร้อยบาท
ครับ
อุ้ยทำไมลดเยอะจังเลยลดตั้งเก้าสิบเก้าบาท
ถ้วน ใช่ ลดเยอะมากครับ
ใช่ครับ
เหลือสามร้อยบาทเองเหรอคะ
ผมถูกด้วยใช่ แล้วก็
ครับ
ราคาดีพร้อมส่งเลยใช่ไหม
พร้อมส่งเก็บเงินปลาย
ใช่ครับ
เก็บปลายทางด้วย
ทางใช่
โอ้โห
ครับ
ไม่แพงเลยนะคะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ลดเหลือสามร้อยบาทเท่านั้น แล้วก็ยังเก็บเงินปลายทางด้วย ไหนลองเล่นให้น้องดูหน่อยสิคะ
วิธีเล่นนะครับผมนะอ่า
เล่นแบบไหนคะ
นี่ครับ เอาเลขเจ็ด
ขยับมาทางซ้ายหน่อยค่ะ อ่า
ครับ ตัวนี้นะครับเราลองเอาเลขเจ็ดมาวางนะครับ แล้วเราลองเอาเลขสี่มาวางครับแล้วเราก็ลองเอาเลขสามมาสี่บวกสามได้เจ็ดครับ
อ่า อ่าอ่า
แล้วตัวนี้มันก็จะมาอยู่ตรงกลางครับแสดงว่าเราทำถูกแล้ว
โอ้
ถ้าเกิดว่าเรา
ครับ
โอ้นะตบมือให้เลย
ทำผิดก็
ถ้าน้องๆบวกเลขถูกก็คือ ฝั่งหนึ่งก็คือเจ็ดนะคะ
ใช่ครับ
เราจะทำยังไงให้ได้เจ็ดก็คือเราจะต้องหยิบเลขสามมาบวกกับเลขสี่
ใช่
แล้วมันก็จะมาอยู่ตรงกลางแบบนี้ครับ
แล้วตาช่างมันก็จะตรงพอดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ถ้าเราเอาเป็นเลขหกครับ
เอาเลขอื่น เอาเลขหกมาใส่เป็นไงคะ
มันจะไปอยู่ตรงกากบาทตรงนี้ครับก็คือ
ก็แสดงว่าผิด
ผิดครับผม
ผิดครับ
โอ้ มันดีอย่างนี้นี่เองเพราะฉะนั้นน้องจะต้องหยิบมาให้ถูกถูกไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
สามบวกสี่เป็น
เจ็ดครับ
ถูกต้องตาช่างก็จะบอกว่าถูกต้องอยู่ตรงกลาง
ถูกครับ
ตาช่างจะไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ไหนลองบวกเลขอื่นให้น้องๆดูใหม่ทีสิคะ
ไม่ขอลองคำนี้
สามบวกหกเป็นสามบวกสอง
อ๋อ
อ่า เดี๋ยวลองดูสิคะ
บวกสอง
คำตอบคือเลขห้า
คำตอบของเลขห้าคืออะไร
อ่า เพราะฉะนั้นอะไรบวกกันเป็นห้าคะ
สามบวกสอง
สามบวกสองครับ
สามบวกสองเป็นห้าก็ได้คำตอบที่ถูกต้องตาช่างจะอยู่ตรงกลางพอดี
ใช่ครับ
แต่ถ้าเอาสามเอาสามบวกอื่นนะคะ ที่ไม่ถูกเป็นไงคะ
สาม
เอาสามบวกสี่โอ้ยตาช่างเอียงแกงแดงเลย
ก็จะช่างก็เอียง
ใช่ครับ
เอียงแกงแดงเลยไม่เป็นธรรมเลยตาช่างก็จะบอกว่าผิดทันทีเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ใช่ครับผม
อ๋อวิธีการบวกเลขเป็นอย่างนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นถ้าใครได้ตาช่างตัวนี้ไป ก็จะเป็นคนบวกเลขเก่งถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าก็จะฝึกบวกเลขเก่งนอกจากจะเป็นตาช่างตัวเลขแล้วยังสามารถเป็นตาช่างอะไรได้อีกคะ
ใช่ครับ ผลไม้ครับผม
ผลไม้ครับ
เล่นยังไงคะถ้าเป็นตาช่างผลไม้
ไม่ไงเหรอตีเล่นไงเล่นไง
ไหนลองดูสิคะ
ลาเต้สอนตั้งแต่สิบเลยไม่เป็นเลยเล่นไงเหรอ
โอ้ตัวนี้ดีมากเลยนะคะเนี่ย ถ้าไม่แกะออกมาดูไม่รู้เลยทำไมสตรอเบอรี่มันหนักมาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องชั่งยังไงคะ ให้มันเท่ากันใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้อง
เราจะต้องเอาน้ำหนักชั่งให้เท่ากัน อันนี้น่าจะฝึกกันฝึกกันอะไรนะ
ครับ
โอ้ my god
คะ จับคู่หรือเปล่า
ใช่ครับ
ไหนนะคะ สตรอเบอรี่ต้องจับคู่กับอะไรคะอ่าตัวนี้ก็ยังไม่ตรงอีกอะค่ะฉะนั้นสตรอเบอรี่ต้องจับคู่กับอะไรคะ
แบบ ใช่ครับ
เลมอน
อ๋อ เพราะฉะนั้นต้องเพิ่มปะคะ เพิ่มปริมาณไหมคะ
ใช่ครับ
เพิ่มปริมาณผลไม้ให้เท่ากันไหม
ครับ
ใช่ครับ
ไหนลองดูสิคะ ลองดูสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่อันเล็กอะค่ะ สตรอเบอรี่อันเล็ก
อ๋อ
อันนั้นมันจะมีสตรอเบอรี่อันเล็กค่ะ
อันเล็กลองไปแล้วไม่ได้
แล้วอันสอันเล็กบวกกับอันอื่นสิคะ
อันเล็กบวกกับ
ลองบวกกับส้มสิคะ
อ่า
ต้องจับคู่ให้ถูกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ฝึกพัฒนาการสมองด้วยครับ
อันนี้ต้องค่อยๆคิดใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
ใช่
ตัวนี้แสดงว่าตัวนี้ โอเคไหมคะ
โอเคมากเลยครับ
อ่า คราวนี้เรามีสินค้าตัวอื่นอีกใช่ไหมคะ ที่เราจะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มาเล่นให้น้องๆดูถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะ ช้างตัวนี้มีกี่สีคะ
มีสองสีครับ
อู้สีสวยมากเลยและตัวใหญ่ด้วย
ตัวนี้สีน้ำตาลมีสีเทา
อันนี้เขาเรียกว่าช้างป่าหรือช้างบ้านคะ
ช้างป่า
ช้างป่า
ช้างป่าใช่ไหมคะ
ถ้าเคี่ยวยาวกว่าช้างป่าชัวร์
อ๋อถ้ามีเขี้ยวใช่ไหมคะ เพราะว่ายังไม่ถูกเขี้ยวยังไม่ถูกตัดไปขายเลยเป็นช้างป่าอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
เราจะส่งกล่องใหม่แบบไหนให้น้องดูคะ
มาครับผม
ขอดูกล่องใหม่หน่อย
เป็นกล่องแบบนี้เลยอึ๊บ
อ่า เป็นกล่องแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคานะครับ
เอาไว้ข้างนี้ค่ะ เอาไว้ข้างนี้มันบังกล้อง อ่าบังบังเออขยับมาทางนี้ค่ะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาปกตินะครับราคา
ราคาปกตินะครับอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
299 บาทนะครับ
วันนี้ลดให้น้องๆไหมคะ
วัน ลดครับวันนี้นะครับเราลดให้พิเศษนะครับ
ลดครับผม
เหลือ 220 บาทนะครับ
โอ้ แล้วก็ตัวนี้คือพร้อมส่งแล้ว
โอ้
แล้วก็เก็บปลายทางได้ด้วยไม่มีบวกเพิ่มอะไรแล้วหรือ
ใช่ครับ ครับ ครับ ไปส่งถึงหน้าบ้านเลยครับ
ใช่ หรือว่าน้องๆ อยู่ใกล้ๆ ก็มาซื้อหน้าร้านเราก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าอยู่ไกลก็ส่งได้ถึงหน้าบ้านเลย ไม่มีบวกเพิ่มแล้ว
ครับ ครับ
โอเคเลยค่ะไหนเล่นเล่นให้น้องดูหน่อยค่ะ เอาของไปไว้ข้างหลังนะคะ โอ้มีเสียงเหมือนจริงเลย โอ้โห มีเสียงร้องช้างด้วยนะ
ใช่ครับ
อุ้ยน่าเล่นมากเลย ช้างตัวใหญ่ด้วย
กระดิกหางได้ด้วยครับ
ไหนคะ
นี่ครับ
อุ้ยหางกระดิกน่ารักจังเลย
อยู่หน้า
โอ้
ดูแววตามันนะเต้
ปากก็ขยับได้ด้วยครับ
ไหนคะ
นี่ครับ
ตาขยับหูขยับได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหมีหน้าลาถึงขายดี ใครๆมาก็ต้องซื้อช้างโอ้สวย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 นะคะ ตัวนี้ เล่นง่าย ๆ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ เล่นง่ายนะคะอ่าปิดเสียงก่อนนะคะ โอเคนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ตัวนี้นะคะสั่งมาทางเพจร้านได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สินค้าตัวต่อเมตรกันไปเลยนะคะ เล่นยังไงคะไหนคะโยนให้ดูหน่อยสิคะอ่าตัวนี้ไหนมันมีแป้นบาสให้ในในกล่องต่อมาแล้วจะมีแป้นบาสจะเป็นขาเหล็กพร้อมฐานเห็นไหมคะโอ้ลีลาพี่ต้นคูณร้ายกาจมาก
ใช่ครับ ตรงถังตัวนี้นะครับ
ปึ๊บ
สามารถใส่ทรายกับน้ำได้นะครับ
ใส่ทรายกับน้ำได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ่วงน้ำหนักมันไว้
โอ้โห เลิศดีงามมาก อย่างนี้โรงเรียนสาม
นี่นะครับสามารถเอาไปติดกับกำแพงได้ด้วยนะครับ
โอ้
นี่ครับแบบนี้เลยครับ
ถ้าหากว่าไม่ใส่ขาเหล็กก็ไปยึดติดกับกำแพงได้เลยใช่ไหมคะ
ดีมากๆครับผมเหมือนกับ
อ่า
อ่าการส่วนตัวอ่า
การ์ดส่วนตัวเลยนะคะ เล่นอยู่บ้านได้เลยการ์ดส่วนตัวเล่นอยู่บ้านได้เลยใช่ไหมคะ โอ้ลีลาลีลาเหลือเกินนะคะลีลาร้ายกาจมากเลยนะคะ โอเคเลยนะคะ ตัวนี้น่าเล่นจริง ๆ ค่ะ โอ้โห โอเคนะคะปึ๊บปั๊บลงห่วงแน่นอนปึ๊บปั๊บลงห่วงแน่นอน โอเคนะคะ เรามีสินค้าตัวต่อไปหาร81ชิ้นนะคะ ตัวนี้ถ้าเราส่งกล่องใหม่เราจะส่งแบบนี้ให้ลูกค้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเราก็จะใส่กล่องให้อีกทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าบอกเอาไปนี่เรียกว่ามีห่อกันกระแทกอย่างดีเลยนะคะ
ใช่ครับ
และกระเป๋ามีที่หิ้วด้วย
ใช่ครับ
แพ็กเกจสวยงามมากเลยนะคะ ในนี้ข้างกล่องระบุไว้กี่ชิ้นคะ81 ชิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าราคาเท่าไหร่คะบอกน้องๆหน่อย
ราคาตัวนี้นะครับ ราคาปกตินะครับ ราคา 359 บาทนะครับ วันนี้นะครับเราลดให้พิเศษเหลือ 290 บาทนะครับ
โอ้ถูกมากเลย 290 บาทแล้วไม่ต้องเสียค่าส่งอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ มีเก็บเงินปลายทางด้วยครับ
เก็บปลายทาง 290 บาทเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้หรือมารับหน้าร้านก็ได้เนาะ ใครดูไลฟ์สดลาเต้ต้นคูณอยู่บอกว่า
ครับ
359 บาท น้องลาเต้ต้นคูณลดให้เหลือ 290 บาท แคปหน้าจอมาซื้อหน้าร้านได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
โอเคเลยนะคะ และอย่าลืมบอกว่ามาจากไลฟ์สดน้องลาเต้ต้นคูณด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้กังหันก็คือมันหมุนได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ต่อแบบไหนได้บ้างคะไหนอาเฮียลองต่อให้น้องๆดูสิคะ
ต่อครับผม
หันหน้ามาด้านหน้าเลยค่ะ หันหน้ามาด้านหน้าให้น้องๆเห็นของด้วยนะคะ ไหนลองต่อให้เป็นตัวอย่างให้น้องๆดูหน่อย ตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือปลอดภัยกับน้องไหม
ปลอดภัยครับ
ปลอดภัยครับ
มันชิ้นใหญ่เนาะ
ใช่ครับน้องไม่สามารถเอาเข้าปากได้ครับ
น้องเอาเข้าปาก เอาเข้าปากไม่ได้เนาะเพราะว่ามันชิ้นใหญ่ไม่ต้องกลัวติดคอใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
นะแล้วมันต่อเป็นรูปกังหันได้ด้วยอ่ะ โอ้ ต่อได้หลายชิ้นนะคะ ต่อไอเฮียตอบรูปรถไฟเหรอ ตอบเป็นรูปรถไฟให้น้องๆดูใช่ไหมคะ ไหนหันมาให้น้องๆดูหน่อยคะว่าเฮียตอบเป็นรูปอะไรบ้าง เป็นรูปปราสาทรูปรถไฟนะคะ ต่อได้หลากหลายรูปแบบนะคะ นั่งอยู่กับตรงนี้ได้นานเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยค่ะ เด็กๆ น้องๆ ก็จะได้ไม่ต้องเล่นโทรศัพท์ใช่ไหมคะพี่ลาเต้
ใช่ครับ
น่ามาดูไลฟ์สดพี่ลาเต้กับน้องกับพี่ต้นคูณนะคะ ไม่ต้องเล่นโทรศัพท์เลยนะคะ มาดู
ใช่ครับ
แล้วก็เล่นตามได้เลยนะคะ ซื้อของเล่นไปด้วยนะคะ แล้วก็มานั่งเล่นตามนะคะ หรือว่าไม่มีของเล่นแบบ พี่ลาเต้พี่ต้นคูณก็สามารถเอาของเล่นที่บ้านมานั่งเล่นคู่กันได้ เพราะพี่ลาเต้พี่ต้นคูณจะอธิบายวิธีการเล่นให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะมีทั้งหมด 81 ชิ้นนะคะ ต่อได้ตามจินตนาการเลยนะคะ น้องๆอยากต่อแบบไหนต่อได้ตามสบายเลยนะคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ราคาจากปกติ 359 บาทลดเหลือ 290 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เล่นเสร็จแล้วอย่าลืมบอกน้องๆให้ทำไงคะ เล่นเสร็จแล้วต้องเก็บไหม
ใช่ครับ
เก็บใส่ถุงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพื่อความเป็นระเบียบไม่รกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะถ้าหากว่าเราไม่เก็บเป็นไงคะ พอมาเหยียบปุ๊บเป็นไงคะบาดเจ็บ
เก็บครับ
<laughs> พอเหยียบปุ๊บเจ็บเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องเก็บใช่ไหมคะ
ครับ
ทุกครั้งพี่ลาเต้ต้องบอกน้องๆว่าเล่นเสร็จแล้วอย่าลืมเก็บของเล่นให้เป็นระเบียบนะคะ
ครับ
นั่นไอเฮียต้นคูณทำอะไรคะงงงเงียบเงียบ <laughs> ไอเฮียต้นคูณโลกส่วนตัวคุยอยู่คนเดียวเหรอคะ <laughs> คุยน้องๆฟังบ้างค่ะว่าเล่นอะไรอยู่คะอ่าโอเคนะคะ อันนี้เป็นอะไรคะ รถไฟ
ใช่ครับ
มีกังหันด้วยนะคะ โอ้ สวยงามมากเลยน่าเล่นนะคะ ต่อเป็นปราสาทได้อีก ต่อเป็นกังหันได้อีกนะคะ
ใช่ครับ
ต่อมาตัวต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่ครับ
อ่า กล่องแบบนี้เลยสวยงามแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สวยงามแบบนี้เลยเนาะ
ครับ
อ่าแล้วเวลานั้นเราก็เอามาเทให้น้องดูหน่อยของข้างในมีอะไรบ้างเป็นยังไงอ๋อ
มันขาด
มีทั้งหมดกี่ชิ้นคะ
มีทั้งหมดนะครับ
ทั้งหมดมี
50 ชิ้นนะครับ
ฝามันทำอะไรด้วยคะทำไมฝามันต้องเจาะรูด้วยคะ
นี่ครับสามารถใส่
อ๋อ สอนต่อบล็อกได้ด้วย หยอดบล็อกได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ฝามันคือจะมีบล็อกบังคับว่าอะไรควรหยอดลงอะไร
ใช่
ไหนกระดกหน้ามาให้เด็กๆน้องๆคุณพ่อคุณแม่ดูหน่อยค่ะ อ๋อ คราวนี้จะฝึกน้องยังไงคะว่าจะหยิบตรงไหนใส่เข้าไปในบล็อก
นี่ครับรูปสี่เหลี่ยมเราก็ใส่ตรงนี้ลงไปครับ
อ๋อ
ตัวนี้นะครับ ฝึกรูปทรงเลขาคณิตให้กับน้องๆด้วยนะครับ
เหรอคะ
ใช่ครับ
ต้องหยอดให้ตรงร่องใช่ไหมคะ
ครับ สามารถต่อแบบนี้ได้ด้วยนะครับต่อเป็นปราสาท
อ๋อ อาเฮียลองตอบเป็นภาษาให้น้องดูหน่อยนะคะ ในขณะที่
ได้ครับลูก
พี่ลาเต้จะสอนในการหยอดบล็อกอาเฮียตอบต่อรูปแบบจินตนาการให้น้องๆดูหน่อยค่ะ พี่ลาเต้เหยียบซ้ายมานิดนึงนะคะ อาเฮียไม่ได้หยอดลงบล็อกค่ะอาเฮียต่อเป็นตัวเลยค่ะ
อ๋อ
ส่วนพี่ลาเต้จะจับลงบล็อกดูหน่อยค่ะ ไอตัวนั้นมันใส่บล็อกไหนคะ
นี่ นี่
อ๋อ ตัวนั้นต้องต้องต้องหยิบตัวนั้นด้วยใช่ไหมคะ ถ้าตัวนั้นใส่ตรงอื่นมันก็ไม่ลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันต้องเข้าบล็อกของมันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อ่าบล็อกแต่ละบล็อกจะมีอักษรภาษาอังกฤษนะครับฝึกภาษาอังกฤษด้วย
มีหน้าล่ะ มีภาษามีภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหม
ใช่
มีหน้าแล้วถึงบอกว่าบล็อกตัวต่อไม้คำว่าบล็อกก็คือว่าเขาจะมีบล็อกของเขาที่ยอมให้ลงบล็อกด้วยใช่ไหมคะ
เป็นกล่อง
อ่า แล้วตัวกลมตัวกลม น่าจะตัวตัวกลมใส่ตรงไหนคะ
ตรงนี้ครับ
อ๋อ ตัวกลมก็ใส่ตรงนี้ กดลงไปก็ปุ๊บลงไปเลย โอเคไหมคะ แล้วตัวสามเหลี่ยมเล็กๆล่ะคะ สามเหลี่ยมเล็กๆ มีไหมคะ มีอุปกรณ์สามเหลี่ยมเล็กๆนี่คะ สีเหลืองๆไหมอ่า
นี่ครับ แล้วก็เราก็ใส่ลงไปตรงนี้เลยนะครับ
ทำไมมันดูใหญ่ๆ มันต้องใส่ข้างนึงไหมคะ มันต้องมีเล็กกว่านี้นะคะ มันจะมีชิ้นที่เล็กกว่านี้
อืมที
อ่ากระด้งต้องเล็กกว่านี้นะคะ
อ่า อ่าเข้าได้เข้าได้เข้าได้
พอได้ใช่ไหมคะ กดนิดนึงออกแรงนิดนึงโอ้ โอเคค่ะ
ทุกอย่างทำมาเข้ากันหมดครับ แต่แค่มันจะใส่ยากนิดนึง
อ๋อต้อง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 ฝึกนิดนึงนะคะ
เรียงตัวอักษรครับ
อ่าแล้วตัวอักษรเรียงยังไงคะ มันมีตัวอักษร A ถึง Z ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่านอกจากจะฝึกหยอดบล็อกแล้วยังสามารถเรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะ
ใช่ครับ
อ๋อเรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วก็สามารถ ต่อเป็นรูปทรงต่างๆ ได้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีถึง 50 ชิ้นเป็นงานไม้นะคะ สนใจสั่งซื้อได้นะคะ
ครับ
จาก 329 บาทซื้อได้ในราคาเพียง 250 บาท ครบ 10 ชิ้นแล้วนี่นาไม่น่าล่ะยังว่าอยู่มันเกือบชั่วโมงแล้ว
ครับ อืม
ก่อนที่เราจะปิดไลฟ์วันนี้เราจะต้องทำอะไรคะ
ทวนทวนรายการสินค้า
ทวนรายการสินค้าครับ
โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นเราเคลียร์ตรงนี้ออกนะคะ เราจะเอากล่องมาพร้อมราคาและทวนรายการสุดท้ายให้น้องๆดูนะคะ
ต้องพูดนะ ต้องพูดราคาก่อน ต้องพูดขอราคา.